จากเหตุการณ์ที่คนร้ายนั้นบุกเข้าหอพักแล้วก็ใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าหวังที่จะช็อตนักศึกษาสาวนะคะแล้วก็ข่มขืนแต่ว่าถือว่าเคราะห์ดีค่ะเพราะว่าคนร้ายนั้นไม่สามารถทำตามที่หวังได้เรื่องนี้นะคะก็เลยทำให้ตำรวจสน.ลาดพร้าวนั้นออกมาตรการมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจตราหอพักอพาร์ตเมนต์ในแหล่งชุมชนในพื้นที่อย่างเข้มงวดเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณเรวัตแสนเพชรค่ะ
อันนี้คือรอยเล็บค่ะที่ อ่าคนร้าย
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ระทึกขวัญเมื่อสัปดาห์ก่อนที่คนร้ายใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตนักศึกษาสาวในหอพักหวังจะพยายามข่มขืนแต่ไม่สำเร็จเนื่องจากผู้เสียหายได้ร้องขอความช่วยเหลือบวกกับเจ้าของหอพักออกมาจากห้องพักทำให้คนร้ายตกใจหนีไปทันที จากนั้นเพียงสามวันเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาสามารถจับกุมคนร้ายคือนายศักดิ์นรินทร์ประดิษฐ์จาอายุ ยี่สิบห้า ปีชาวอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยของกลางเป็นรถจักรยานยนต์ยี่ห้อยามาฮ่าฟีโน่สีส้มทะเบียนงองูจอจานต่อเต่าสามศูนย์ศูนย์นครราชสีมากระเป๋าสะพายหนึ่งใบหมวกกันน็อกหนึ่งใบจากการสอบประวัติพบว่านายศักดิ์นรินทร์ได้ก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้วสามครั้ง เหตุการณ์นี้ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสั่งให้ทุกพื้นที่เข้มงวดกับการตรวจหอพักอพาร์ตเมนต์ต่างๆ พันตำรวจโทนันทภูมิเรืองรุ่งรองผู้กำกับการงานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าวกล่าวว่า เรื่องการตรวจหอพักอพาร์ตเมนต์ในพื้นที่สน.ลาดพร้าวซึ่งมีหอพักนักศึกษาจำนวนมากรวมถึงที่พักของประชาชน โดยในส่วนของงานป้องกันและปราบปรามได้กำชับเจ้าหน้าที่ลงตรวจพื้นที่อย่างเข้มงวดถี่ขึ้นพร้อมทั้งตั้งด่านตรวจยามค่ำคืน
จะมีมาตรการในการตั้งด่านนะครับ จุดวสี่สิบสามเราจะมีการตั้งด่าน เมื่อตั้งด่านเนี่ยเราดูอะไรครับ ดูคนนะครับ มีอาวุธไหม มียาเสพติดไหมนะครับ กับสอง ดูจยยหรือดูรถยนต์ว่ามียานพาหนะเนี่ยผิดกฎหมายไหม ไปขโมยมาหรือเปล่านะครับ
รองผู้กำกับการงานป้องกันและปราบปรามสน.ลาดพร้าวยังกล่าวว่า หากหอพักผู้ประกอบการอพาร์ตเมนต์ต้องการให้ทางตำรวจให้ความรู้เรื่องการจัดการดูแลความปลอดภัยยินดีบริการเต็มที่เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
สน.ลาดพร้าวก็เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ยินดีที่ให้ความรู้กับประชาชนที่อยู่ตามหอพัก เจ้าของอพาร์ตเมนต์นะครับ เจ้าของแฟลตอพาร์ตเมนต์ต่างๆ เพื่อมาอบรมให้ความรู้ว่าควรจะมีความรู้อย่างไร คุณควรจะปฏิบัติต่อผู้ที่อยู่อย่างไร และผู้ที่อยู่พักอาศัยควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรเพื่อให้ตัวเองปลอดภัยนะครับ ยินดีครับ
สำหรับการลงพื้นที่ตรวจหอพักของเจ้าหน้าที่ตำรวจจะตรวจพื้นที่ตามจุดที่ทางสถานีตำรวจติดตั้งกล่องไว้ จากนั้นจะทักทายพูดคุยกับผู้ดูแลหอพักพร้อมกับประชาสัมพันธ์หากเกิดเหตุร้ายเหตุฉุกเฉินน่าสงสัยให้แจ้งตามเบอร์โทรศัพท์ที่ติดไว้ได้ทันที
สายตรวจพอผมมาปุ๊บเนี่ยก็คือจะมาเซ็นตู้ก่อน นะครับเซ็นตู้แล้วก็เดินตรวจรอบๆถ้าเจอประชาชนหรือว่าเจอเจ้าของหอพักเจอนักศึกษานะครับก็จะสอบถามหรือว่าเออมี อะไรเห็นอะไรผิดปกติไหมวันนี้นะครับมีอะไรน่าสงสัยไหมนะครับแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ว่าถ้าเกิดพบเหตุหรือว่าพบเห็นในสิ่งที่ผิดปกติก็ให้โทรตามเบอร์ที่อยู่ในตู้ นะครับ
เรื่องการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนเป็นหน้าที่ของตำรวจ แต่หากเราทุกคนในสังคมร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ เหตุการณ์ร้ายๆจะลดลงได้ทันทีเรวัฒน์ แสนเพชรรายงาน